สวัสดีนะครับสมาชิกเพจเรียนซ่อมพันมอเตอร์พัดลมนะครับ วันนี้นะครับเรามาต่อกันการใช้นะครับเครื่องกอลวดหรือเครื่องพันลวดมอเตอร์ขนาดเล็กนะครับของแบบอนาล็อกหรือแบบตัวเลขที่แสดงหน้าปัดเป็นตัวเลขนะครับ ผมนะครับจะมา แนะนำการใช้เครื่องนะครับ เพราะว่า ลูกค้าหลายท่านนะครับ ที่ได้ชุดเครื่องพันไปแล้วนะครับ ยังใช้เครื่องไม่เป็นนะครับ จึงทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับอันนี้นะครับมาแนะนำสั้นๆง่ายๆนะครับ หน้าปัดนะครับจะมีตัวเลขแสดงเอาเฉพาะตัวเลขที่อยู่ข้างนอกนะครับ ตัวเลขที่อยู่ข้างนอก นอกสุดนะครับ นอกสุดจะมีเลข 0 5 10 15 20 25 30 ไปเรื่อย35 จะมีเลขนับตั้งแต่เพิ่มทีละ 5 5 5 ไปจนถึง 95 นะครับ 95 ก็จะครบไป 100 รอบก็อยู่ที่0นะครับ ก็จะนับเป็น 100 รอบ อันนี้เครื่องนี้หน่อยก็จะใช้ความจำนะครับ ใช้ความจำ ต้องจำไว้ว่าโอเค1รอบของหน้าปัดตัวนี้ก็จะเป็น 100 รอบนะครับ2รอบของหน้าปัดตัวนี้ก็จะเป็น 200 รอบนะครับอันนี้เข็มนะครับ เราจะใช้ ตามปกติแล้วนะครับ คนอาจจะไม่ชอบ วุ่นวายนะครับชอบวุ่นวายหรือจี้จุกจิกหลายแบบหลายเส้นหลายแนวนะครับ ก็มองที่เข็มยาวเข็มเดียวเลยนะครับ ตั้งเข็มให้อยู่ตรงเลข0เสมอนะครับ เมื่อเราจะเริ่มหมุนนะครับ ผมจะตั้งไว้เลข0นะครับ ผมเอาเลข0ไว้ข้างบนก่อนนะครับ เลข0อยู่ตรงไหนก็ตามนะครับ สามารถย้ายเข็มนี้หาเลข0ได้เสมอนะครับ เมื่อเราตั้งเลข0ปั๊บเราก็พันไปเรื่อยตามปกตินะครับ มันก็จะหมุนไปเรื่อย ศูนย์ก็จะหมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็จะเริ่ม50นะครับ ก็ดูนะครับ ดูนะครับ อันนี้เมื่อ สมมุตินะครับ ผมจะพันเอา20รอบนะครับ20รอบ พัน20รอบปั๊บนะครับ ดูนะครับ ผมจะซูมให้นะครับ20รอบอันนี้เมื่อเราจะนะครับ เมื่อเราจะ นับใหม่ เริ่มนับศูนย์ใหม่นะครับ สมมติว่าอยู่ตรงนี้นะครับ เราไม่สามารถที่จะเลื่อนถอยหลังได้นะครับ เลื่อนถอยหลังหรือเดินหน้าไปได้นะครับ เราก็หมุนเข็มตัวนี้นะครับศูนย์อยู่ตรงไหนนะครับศูนย์ตรงไหนก็ศูนย์อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็หมุนเข็มตัวนี้นะครับ ให้ศูนย์อยู่ตรงนี้เดิมนะครับ เราก็เริ่มนับศูนย์ใหม่ไปเรื่อย100รอบ5รอบ10รอบไปเรื่อยนะครับ ทุกครั้งนะครับ เริ่มใหม่เราก็เลื่อนหาเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงนี้เราก็เลื่อนเข็มหาเลขศูนย์เสมอนะครับ ทุกครั้งที่เริ่มต้น นะครับ ศูนย์ตรงนี้นะครับก็หมุนไปเรื่อยครับ5รอบ10รอบไปเรื่อยนะครับคราวนี้เราจะหมุนนะครับ หมุนเข้าไป นะครับ มันก็จะไปสิ้นสุดที่ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับจะพันให้เร็วที่สุดนะครับ คราวนี้นับไป80นะครับ85 90นะครับ95นะครับ95อันนี้มา1รอบ1รอบของหน้าปัดนะครับ ก็จะเป็น100รอบเราก็นับ1อยู่ในใจนะครับ เอา1อยู่ในใจ1ในใจไปเรื่อย ถ้าเราจะพัน500รอบเราได้1แล้วเราก็ นับไปเรื่อยพันไปเรื่อยจนถึง5แค่นั้นเองก็คือ500รอบนะครับก็มีที่สุด นะครับที่สุดนี้เมื่อเราเริ่มต้นใหม่ทุกๆครั้งนะครับ ก็ให้เข็มนะครับหน้าปัดตัวนี้ให้อยู่เลข0เสมอนะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่ ยุ่งยากนะครับคราวนี้อีกอันนึงนะครับจะขอแนะนำอีกอันนึงนะครับ สั้นง่ายมันจะมีตัวล็อกอยู่ข้างหลังนะครับ ตัวล็อกอยู่ข้างหลังล็อกตัวนี้นะครับจะเป็นมันจะลื่นหน่อยนะครับจะไม่ได้มี ช่วยกระชากของลวดจะขาดเร็วนะครับถ้าคนไม่ชำนาญอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมขอแนะนำเอา อันนี้ใช้ส่วนล็อกที่ฝืดหน่อยนะครับส่วนตัวนี้มันจะดึงนะครับมันจะดึงมันจะช่วยหมุนหน่อยมันจะฝืดๆนิดๆเพราะมันช่วยกระชากของลวดนะครับให้มันนิ่มขึ้นนะครับส่วนมากถ้า มือใหม่นะครับขอแนะนำในช่องนี้นะครับโอเคนะครับ อันนี้เป็นเครื่องแบบ อนาล็อกนะครับหน้าปัดนะครับถ้าสมาชิกท่านใดที่ยังค้างคาใจอยู่ก็ทักใน inbox ของเพจเรียนซ่อมพันมอเตอร์พัดลมได้นะครับขอบคุณครับ